Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 4 ตุลาคม ศูนย์วิทยุแจ้งเหตุงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน บริเวณชุมชนหลังสุเหร่าไร่กล้วย หมู่ 2 ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นำรถดับเพลิงออกไปปฏิบัติหน้าที่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ศรีราชา และหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา เข้าร่วมตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุพบชาวบ้านกำลังช่วยกันใช้น้ำดับเพลิง ที่กำลังไหม้บ้านที่ปลูกต่อเติมออกมา แยกอีกหลังจากบ้านหลังใหญ่ ที่ใช้วัสดุจากไม้ ต่อเติมเป็นบ้านพักอาศัย ซึ่งอยู่กลางชุมชนที่ล้อมรอบบ้านที่เกิดเหตุอีกประมาณ 7 หลังคาเรือน โดยพบว่าไฟได้ไหม้บ้านวอดไปทั้งหลังแล้ว เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไปถึง ได้ใช้น้ำฉีดสกัดดับเพลิงได้สำเร็จ โดยใช้เวลาประมาณ 10 นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงได้ พบว่าบ้านและข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านหลังดังกล่าว ได้ถูกไฟไหม้ไปทั้งหมด โดยมีนายสามารถเจนเชี่ยวชาญ อายุ 38 ปี รับเป็นเจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ และยืนอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย หลังจากนั้นได้มีกลุ่มญาติที่อาศัยอยู่ในบริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุ ได้ขับรถจากที่ทำงานมาดูสภาพบ้านที่ถูกไฟไหม้ด้วยความตกใจ ก่อนจะสอบถามถึงสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้กับญาติๆที่อยู่ภายในบ้าน ทราบว่านายสามารถได้จุดบุหรี่ทิ้งไว้ทำให้เกิดไฟไหม้หวิดลุกลามเข้าบ้านคนอื่น จึงเกิดความโมโหบันดาลโทสะเข้ารุมชกต่อยกันอย่างชุลมุน ล้มลุกคลุกคลาน ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย จนมีเพื่อนบ้านและคนที่อยู่ในเหตุการณ์เข้าช่วยห้าม และแยกกันไปสงบสติอารมณ์กันก่อน จากการสอบสวนเพื่อนบ้านที่เข้ารุมทำร้าย เปิดเผยว่าบ้านหลังที่ไฟไหม้มีญาติๆได้ให้นายสามารถมาปลูกบ้านอยู่หน้าบ้าน ไม่เคยคิดเงิน โดยปกตินายสามารถมักจะทำร้ายแม่บังเกิดเกล้าอยู่บ่อยครั้ง แสดงให้เห็นว่านายสามารถไม่เกรงกลัวคนอื่นอยู่แล้ว ส่วนสาเหตุที่เกิดไฟไหม้นั้น ตนเองไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร แต่ที่ไปชกต่อยนายสามารถเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ เนื่องจากนายสามารถจะทำอะไรไม่เคยเกรงใจคนรอบบ้าน ที่เข้าไปชกต่อยนายสามารถนั้น เพราะอยากจะเตือนสตินายสามารถว่าอยู่ในสถานที่แบบนี้ควรเกรงใจคนอื่นบ้างเท่านั้น ทางด้านนายสามารถเจนเชี่ยวชาญ เจ้าของบ้านหลังที่เกิดเพลิงไหม้ ได้เปิดเผยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ตนเองเคยมีประวัติเสพยา แต่ตอนนี้ไม่ได้เสพยาแล้ว สามารถตรวจปัสสาวะได้เลย โดยสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ เกิดจากที่ตนเองจุดบุหรี่วางไว้ แล้วลืม จนออกไปข้างนอก กลับมาเห็นเพลิงไหม้ จึงช่วยกันนำน้ำมาดับไฟ แต่ไม่ได้เป็นคนจุดไฟเผาบ้านตนเองแน่นอน ตนเองก็ยังตกใจ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ไม่มีที่อยู่แล้ว และไม่ขอให้รายละเอียดเพิ่มเติมใดๆกับเจ้าหน้าที่อีก ทางด้านแม่ของนายสามารถได้เปิดเผยทั้งน้ำตา ว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับนายสามารถให้ไปอยู่ที่อื่น เพราะนายสามารถมักจะด่าทอทำร้ายร่างกายตนเองอยู่บ่อยๆ เวลานายสามารถโมโหก็จะใช้ไม้ตี เอาไม้ปาใส่ ทำร้ายทุกอย่าง อยู่ในบ้านก็พังบ้าน พอนายสามารถตื่นมาไม่มีข้าวกิน ก็พังครัวเสียหายหมด เงินทองไม่เคยมีมาให้ แต่ทำร้ายคนเป็นแม่อยู่ตลอด ส่วนในวันนี้ขณะที่ตนเองทำบ้านอยู่อีกหลัง ส่วนนายสามารถนอนหลับอยู่ในบ้านหลังที่ไฟไหม้ ซึ่งดึงสายไฟมาใช้ร่วมกัน ระหว่างทำบ้านอยู่ก็ต้องมีการดับไฟ ทำให้นายสามารถที่กำลังนอนอยู่ เกิดโมโห หลังจากนั้นก็เกิดไฟไหม้บ้านของนายสามารถขึ้นมา ตนเองไม่กล้าออกมา เพราะนายสามารถถือมีดมาจะฟันแม่ด้วย หาว่าแม่แกล้งดับไฟฟ้า ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ และสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด ซึ่งยังไม่ฟันธงว่าจุดบุหรี่ลืมทิ้งไว้ หรือเจตนาจุดเพลิงเผาบ้านตัวเอง ก่อนจะดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป